วันนี้ค่ะงานของเรานะคะจัดขึ้นเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเดินทางมาถึงภายในงานค่ะ เราจัดกันอยู่ที่ศูนย์การค้านะคะที่ตลาดน้ำวันราม2นั่นเองค่ะ ส่วนท่านไหนตอนนี้นะคะที่ยังมาไม่ถึงแต่ว่าทราบข่าวค่ะจากแฟนเพจของเรานะคะกดไลค์แฟนเพจไว้ให้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกช่องทางเลย เราจะมีการนะคะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณใส่ชุดไทยมาด้วย หรือว่ามีการแต่งตัวที่ละไม้คล้ายคลึงคุณขาในย้อนยุคนิดหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าคุณลงรถเมล์ประจำทางด้านหน้าเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นได้เลยค่ะ ว่าคุณจะได้กลิ่นอายบรรยากาศเก่าๆย้อนยุคโอ้โหกลิ่นอายความเป็นไทยความเป็นสุโขทัยมาเลยทีเดียวนะคะ อย่างวันนี้เห็นแบบแอบเห็นน้องๆหลานๆหลายท่านเลยนะคะ ใส่ชุดไทยแบบน่ารักกันมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็โซนด้านในคุณ วันนี้เนี่ยเรามีหลายโซนด้วยกันนะคะอย่างด้านหน้าเวทีตรงนี้นะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการแสดงแสงสีเสียงนะคะ แบบอลังการงานสร้างเลยเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับศิลปะการต่อสู้แล้วก็ศิลปะป้องกันตัวอีกสักครู่เนี่ยอดใจรอกันสักครู่เดียวค่ะแต่ในระหว่างนี้นะคะจะเจอกับดิฉันนะคะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วย ก็ด้านในของเรานะคะอย่างบรรยากาศด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะมีขนมไทยโบราณเนี่ยให้คุณเนี่ยได้ริมรสได้ชิมกันแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าท่านไหนตอนนี้นะคะสนใจกลุ่ม cosmetic ค่ะวันนี้กลุ่มความงามก็ไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมีนะคะมีณรินคอสเมติกด้วยนะคะมาเนรมิตความสวยความขาวให้กับคุณค่ะ ถัดกันไปเลยนะคะใครที่สนใจค่ะอยากทานขนมหม้อแกงวันนี้เนี่ยมีหม้อแกงไข่ด้วยนะคะ ถาดละประมาณ 25 บาทเท่านั้นเอง หรือใครชอบทานขนมชั้นโบราณวันนี้ค่ะ คุณแม่ชยาดานะคะมารังสรรค์เมนูขนมไทยโบราณให้คุณได้ริมรสกันด้วย หรือท่านไหนนะคะชอบทานกุยช่ายวันนี้เนี่ยมูลค่า 20 บาท แต่ว่าอิ่มท้องกันได้แบบทั้งครอบครัวเลยค่ะรวมถึงนะคะมีอีกเหมือนกันใครที่เป็นสายหวานนะคะผ่านไปแล้วได้กลิ่นหอมๆค่ะ นั่นก็คือคุณลุงข้าวโพดนั่นเอง หากคุณลุงไม่เจอเดินตามกลิ่นไปได้เลยนะคะอยู่ด้านซ้ายมือเรานี่เองค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะคุณลุงข้าวโพดเนี่ยเขาบอกว่ามาพร้อมกับกลิ่น ที่บอกว่าโอ้โหหอมหวานแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากกลิ่นหอมๆแล้วเนี่ยคุณลุงขายราคาถูกด้วย 20 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครชอบทานป๊อปคอร์นชอบทานข้าวโพดคั่วมีให้เลือกถึง 2 รสชาติด้วยกันค่ะ มีทั้งรสเค็มแล้วก็รสหวานนะคะ ลองเดินไปหาคุณลุงตามกลิ่นไปได้เลยค่ะ แล้วก็ท่านไหนที่บอกว่าขาดไม่ได้เลยมางานวัดต้องทานขนมรังผึ้งวันนี้ในงานของเรานะคะมีขนมรังผึ้งหน้าต่างๆค่ะมากกว่า 10 ไส้เลยทีเดียว ให้คุณได้ริมรสให้คุณได้ชิมกันนะคะในราคาเพียง 20 บาทด้วย ส่วนขนมไทยนะคะไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเพราะว่าข้างๆกันนะคะมีวางจำหน่ายค่ะในส่วนของขนมไทยไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะ อันนี้ของขึ้นชื่อเลยทีเดียวค่ะ ลองแวะไปชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีบรรยากาศที่บอกว่า นอกเหนือจากคุณจะได้กลิ่นอายที่เป็นบรรยากาศไทยๆแล้วนะคะวันนี้เนี่ยก็แต่งกายย้อนยุคมากันได้เลยพาน้องๆนะคะห่มสบายแต่งกายชุดไทยคุณพ่อคุณแม่นุ่งทรงนุ่งสิ้นได้คุณพ่อก็นุ่งผ้าขาวม้านะคะเดินมาชมวิวกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะคะเช็คอินไว้สักนิดหนึ่งค่ะใครมาแล้วอย่าลืมเช็คอินให้กับเราด้วยนะคะหรือท่านไหนนะคะบอกว่าวันนี้มาแล้วเนี่ยอยากจะมานั่งเพลินๆนะคะซื้อของมานั่งทานเล่นกันเรียนเชิญได้เลยค่ะบริเวณโซนด้านนี้เนี่ยก็สามารถนั่งได้เมื่อวานนี้แบบคนคึกคืนมากเลยทีเดียวนะคะนั่งกันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ ด้านซ้ายมือยังไม่หมดนะคะท่านไหนชอบพวกสมุนไพรในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยก็จะมีหลายประเภทด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรในเรื่องของการอบตัวการบำรุงนะคะวันนี้เนี่ยมีหลายอย่างเลยให้คุณได้เลือกด้วยท่านไหนชอบสมุนไพรแบบไหนนะคะลองแวะไปดูได้เลยค่ะแล้วก็ยังมีน้ำสมุนไพรไทยด้วยนะคะต้องบอกว่าเขาบอกว่าจากชมรมส่งเสริมค่ะให้คุณได้ลิ้มรสกันแน่นอนนะคะบริเวณด้านซ้ายมือเนี่ยลองแวะไปดูได้ค่ะหรือใครอยากได้ความสวยนะคะเดินไปเลยค่ะเขามีสบู่วางจำหน่ายอยู่ด้วยนะคะที่เนรมิตความสวยค่ะจากนรินทร์คอสเมติกนั่นเองค่ะแล้วก็บ้านสุดท้ายวันนี้ใครมีน้องหมาน้องแมวอยู่ที่บ้านอย่าลืมนะคะซื้อเสื้อผ้าไปฝากน้องๆได้เลยเขามีในส่วนของเสื้อผ้าด้วยนะคะเอาละค่ะเอาเป็นว่าอีกสักครู่หนึ่งคุณจะได้พบกับการแสดงนะคะสุดตะการตาแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมี ของรางวัลมาแจกกันนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นเบี้ยที่คุณสามารถใช้ได้ภายในงานทางด้านนี้ซ้ายมือนะคะใช้ได้เลยมูลค่ากว่า50ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเป็นคุณยายมาแจกอัดแล้วกันค่ะแต่วันนี้เรามีกติกานิดนึงวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะให้ทุกท่านนะคะร่วมได้สนุกกันนะคะง่ายมากๆเลยเตรียมตัวให้ดีนะเตรียมวิ่งนะคะบุตรหลานค่ะเตรียมวิ่งให้ดีนะคะแต่วันนี้เกมของพี่พลอยเนี่ยง่ายมากพี่พลอยจะให้บอกชื่อจังหวัดที่ มี4พยางค์1คนต้องบอกทั้งหมด3จังหวัดใครบอกได้ครบ3จังหวัด4พยางค์นะวิ่งมาเลยเอาอัดไปเลยจะเอามาเลยค่ะวันนี้ใครอยากตอบใครอยากวิ่งอ่ะเร็ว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 จังหวัดอะไรนะคะจังหวัดอะไรนะคะ อะไรนะคะ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีโอเคจังหวัดแรกแล้วอ่ะขออีก2จังหวัดคุณแม่ขาช่วยน้องด้วยเหลืออีก2จังหวัดคนหนึ่งบอก3จังหวัดเอาไปเลยอัดมูลค่า50ล้านบาทห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำนะคะสุพรรณบุรีมาแล้ว1อะไรต่ออะไรต่ออ่ะเร็วอ่ะเร็ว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 ช่วยคิดเร็วช่วยคิดเร็วติ๊กตอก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 โอ้ยยังไงดีคะบ้านใกล้เรือนเคียงเอาละค่ะอะไรต่อคะอะไรต่อ4พยางค์4พยางค์ ลพบุรีไม่ได้มี3ครับต้องเอา4เอา4คำเอา4คำเลยลูกเอาละค่ะเอาละค่ะ เอาละค่ะงั้นให้คิดก่อนเอามา สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะลูก อ่ะฝ้ายฟูหันมาฝั่งนี้หน่อยน้องฝ้ายฟูนะคะมองกล้องด้วยเรามีสื่อมวลชนมานะคะน้องฝ้ายฟูขา4จังหวัดช่วยบอกพี่พลอยหน่อยมีจังหวัดอะไรบ้างจังหวัดที่1ค่ะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครจังหวัดที่2
นนทบุรี
นนทบุรี
สมุทรปราการ
สมุทรปราการโอเค3จังหวัดแบบนี้รับเบี้ยจากพี่พลอยไปเลยขอเสียงปรบมือด้วยเย่ อ่ะมา อ่ะเมื่อกี้นี้สุพรรณบุรีต่อไปเป็น
ศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชมันได้ไหมลูกยังไม่ได้ยังไม่ได้คุณแม่ค่ะคิดเร็ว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 จังหวัดอะไรนะเมื่อกี้นี้สุพรรณบุรี อะไรนะมีอีกมีประมาณแบบ21จังหวัดเลยนะคะจังหวัดที่มี4พยางค์ไปแล้ว สมุทรสงครามอ่ะโอเคสมุทรสงครามได้อ่ะจังหวัดที่ไอ้เหลืออีกหนึ่งจังหวัดเอาอะไรดี ไม่ได้ อะไรดีคุณแม่ขาติ๊กตอกติ๊กตอกอีกจังหวัดหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งอ่ะเร็วค่ะใครคิดออกเร็วเร็วอยากแจกไปแล้วค่ะสมุทรสาครสมุทรปราการสมุทรสงครามไปแล้วเรียบร้อยสุพรรณบุรีไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ มีอีก อะไรดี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 ภาคใต้ภาคใต้ ภาคใต้อะไรนะ ภาคใต้ภาคใต้ อะไรนะจังหวัดอะไรนะคะ อ่ะใบให้ขึ้นต้นด้วยสอเสืออ่ะ สุราษฎร์ธานี โอเคคุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็เริ่มคิดไม่ออกเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะอ่ะมา ขอน้องชื่ออะไรคะลูกวันนี้
พลอยค่ะ
อุ๊ยตายแล้วคนชื่อพลอยน่าจะสวยเหมือนกันนะคะ <laughs> แอบอวยตัวเองนิดนึงอ่ะน้องพลอยขาน้องพลอยช่วยบอกพี่พลอยหน่อยได้ไหมคะว่าจังหวัดที่มี4พยางค์ทั้งหมด3จังหวัดห้ามซ้ำกับเพื่อนเมื่อกี้นี้นะมีอะไรบ้างอ่ะว่ามาลูก
เกินกว่า
เกินกว่าไม่ได้ต้องเอา4พยางค์เท่านั้นค่ะลูก เอาแล้วไงเอาแล้วไงนั่งนับตรงนี้เอามือพี่พลอยไหมคะลูก ปราการไปแล้วลูกสงครามไปแล้วสาครไปแล้วลูกสุราษฎร์ธานีไปแล้วสุพรรณบุรีไปแล้วค่ะ เกินไหมเกินแม่เกินเกินมันเกินหรอ อ่ะเร็วบอกมีพายกระซิบ
นครนายกค่ะ
นครนายกโอเคค่ะจังหวัดที่2
นครปฐม
นครปฐม น้องแอบท่องโพใหญ่เลยนะ บ้านใกล้เรือนเคียงช่วยกันได้นะคะอีกหนึ่งจังหวัดโอ้โหมือพอไหมลูก ตอนนี้นะคะทุกคนก็จะไปอยู่แบบนี้นะคะจับเหมือนเครื่องคิดเลขเลยค่ะจับวิญญาณอะไรนะคะลูก
สกลนคร
สกลนครโอเค รับเบี้ยไปเลยโอเคค่ะทีมงานขาแจกเพิ่มขออนุญาตอีก2ละกันอีก2คนละกันเอามาตอบได้ไหมคะคิดว่าซ้ำกับเพื่อนไหม ห้ามซ้ำนะพี่พลอยให้มาเลยชื่อน้องอะไรคะ น้องจีนน้องจีนขายืนด้านนี้นิดนึงค่ะน้องจีนน้องจีนพร้อมไหมคะลูกว่ามา
ปทุมธานี
ปทุมธานีปทุมธานีเป็นจังหวัดใช่ไหม จังหวัดก็ได้ปทุมธานี
นครสวรรค์
จังหวัดที่3เริ่มลุ้นละอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยช่วยเพื่อนคิดได้นะ ติ๊กตอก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  ติ๊กตอกคิดไม่ออกด้วยเอาละไงคุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่คุณแม่อยู่ไหน อะไรนะอะไรนะนี่พี่พลอยอ่านปากคุณแม่เจอแล้วนะ
สระบุรี
สระบุรีโอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเดินไปรับเบี้ยที่ทีมงานเลยค่ะลูกพี่พลอยให้ไป อ่ะอันนี้ขออนุญาตมาด้วยกันนะคะขออนุญาตแจกเป็นหนึ่งครอบครัวนะคะคนเล็กมา มั่นใจไหม มั่นใจไหมว่าจะไม่ซ้ำกับเพื่อนเลยพี่พลอยจำได้นะเอาละค่ะว่ามาจังหวัดที่หนึ่ง นครสวรรค์ไปเมื่อกี้นี้แล้ว นครปฐมก็ไปแล้วนะ อุบลธานีโอเค อุดรธานีอุดรเหรออุดรได้ อะไรอีกจังหวัดหนึ่งเอาละค่ะแม่อยู่ไหนมองเร็ว eye contact แม่อยู่แม่ใช่ไหมแม่ต้องช่วยแล้วแหละเหลืออีกจังหวัดหนึ่ง4พยางค์ห้ามซ้ำกับเพื่อนมันมีประมาณ21จังหวัดอะค่ะแม่ห้าม search Google นะใคร search Google ตีมือเลยนะ เอาละค่ะแม่นึกออกไหมอ่ะเร็ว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  อะไรนะฮะฮะฮะ นครพนมโอเค อ่ะเดินไปรับเบี้ยที่ทีมงานได้เลยค่ะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะทั้ง5ท่านเลยถือว่าน้องๆเนี่ยก็ฉลาดคิดด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นี่แบบโหแอบแบบส่งซิกเป็นพายกระซิบกันเต็มที่เลยนะคะมากันแบบชุดภาคทุกจังหวัดเลยทีเดียวค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็เหมือนเป็นการเรียกสติก่อนแล้วกันนะคะดูหนูแค่อยากรู้ว่าทุกคนตื่นหรือยังนะคะเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะคุณจะได้พบแน่นอนเลยการแสดงด้านหน้าเนี่ยโอ้โหรอคุณอยู่แล้วนะคะแล้วก็ระหว่างนี้นะคะก่อนที่จะไปพบกับการแสดงนะคะที่บอกว่าสุดอลังการงานสร้างเลยคือต้องบอกว่าในงานของเราเนี่ยค่ะบางท่านเนี่ยแต่งกายชุดไทยมาตั้งแต่ตอนเย็นเลยนะคะแต่งตัวประมาณตั้งแต่บ่ายสามแล้วก็แบบว่าอยู่ยาวยันเย็นเลยค่ะแต่ว่าถ้าในงานของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซน food street ค่ะดึกๆไม่รู้จะไปไหนดีนะคะเรามีอาหารทั้งข้าวหวานเบเกอรี่ให้คุณนะคะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือด้วยหรือตอนเช้าตรู่เลยค่ะถ้าคุณบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณพร้อมแล้วใช่ไหมคะตอนเช้าไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันเดินไปโซนตลาดสดน้ำประวันราม2ค่ะก็จะมีอาหารเจ ผักสดนะคะผลไม้สดให้คุณได้เลือกซื้อได้เลือกช้อปปิ้งกันด้วย หรือด้านในเลยนะคะโซน festival ค่ะเจอกันในงานกับทีมงานวัดเลย เด็กๆไปขึ้นชิงช้าสวรรค์มาหรือยังลูก เดินไปถึงข้างในยัง พี่พลอยจะบอกว่าด้านในเนี่ยมีชิงช้าสวรรค์อ่ะชวนคุณพ่อคุณแม่เสียตังค์แล้วนะ <laughs> อ่ะมีชิงช้าสวรรค์ มีม้าหมุน มีปลาโป่งด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายอย่างเลยในทีมงานวัดนะคะ เชื่อว่าหลายท่านที่มาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะเดินไปได้เลยเดินไปให้สุดภายในงานของเรานะคะ แล้วก็ท่านไหนที่อยากจะชมการแสดงแบบจุใจสีแสงสีเสียงแบบตระการตานะคะด้านหน้าของเราคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ คุณสามารถมานั่งชมรับชมได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยการแสดงของเราพร้อมแล้วนะคะกับนักแสดงค่ะ การอิงประวัติศาสตร์ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ
ครับผมต้องขอขอบพระคุณ MC สุดสวยเลยนะครับแล้วก็ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะได้พบกับการแสดงที่สุดตื่นตาตื่นใจอลังการมากเลยนะครับที่เราขนเหล่าน้องๆเยาวชนนะครับมาทำการแสดงให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านรับชมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ